อ๋อถ้าไม่ร่วมเก็บกู้แล้วก็เราจะบันทึกเฉพาะฝ่ายเราว่า เขมรไม่ร่วมเก็บกู้ด้วยเราก็จะรายงานไปที่ UN เพื่อประท้วงต่อไป
ล่าสุดในพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยเขาตอบรับแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ทัพสองก็ควรตอบรับด้วยไหมครับถ้าแสดงความจริงใจตรงนี้
ก็ถ้าตอบรับจริงก็ดีครับเราต้องรอวันนั้น
ท่านครับตอนนี้ถ้าพบทหารเขมรเข้ามาวางกับระเบิดนี่นโยบายยังไงฮะ
ก็ให้ตอบโต้ครับตอบโต้เพราะถือว่ารุกล้ำอธิปไตย
ตอบโต้คือยิง
ยิงใช่
คือการยิงนี่คือยิงขับไล่อย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ได้ยิงทำร้ายแค่ยิงเป็นการขู่ว่า
ก็ยิงให้สัญญาณเตือนก่อนแล้วก็ถ้าใครยังขัดขืนก็ยิงเลย
สมมติว่าในห้วงเวลานี้ถ้าเกิดมีแนวหน้าไปลาดตระเวนและเหยียบกับระเบิดอีกนะครับ
เราก็คงต้องตอบโต้ครับตอบโต้
สถานการณ์ตอนนี้ทราบว่ามีการพยายามที่จะก่อกวนในเรื่องการยิงลูกปืนขนาดเล็กอยู่ใช่ไหมคะสถานการณ์
ยิงอะไรนะครับยิงอะไรนะครับ
ปืนขนาดเล็ก
เหมือนก่อกวน
อ๋อ
ทางกองทัพว่าทางแม่ทัพมีคำสั่งยังไงกับพวกเรา
อ๋อถ้ายิงมาที่ฝ่ายเราเราก็ตอบโต้ครับ แต่ส่วนใหญ่จะยิงตอนใน แต่ถ้ายิงตามแนวชายแดนยิงหันปากกระบอกปืนมาแล้วก็ตอบโต้อยู่แล้ว
แม่ทัพขอคำถามสุดท้ายประเมินท่าทีการเจรจาเป็นยังไงครับวันที่ 27 นี้
น่าจะราบรื่นดีนะครับแต่เราต้องดูว่า ถ้าเป็นเงื่อนไขที่เรา ต่อรองไปแล้วมันเป็นเงื่อนไขที่มันหนัก เขาก็อาจจะรับไว้เพื่อให้รายงานให้กับหน่วยเหลือ ดำเนินการพิจารณาอีกที
เรื่องปราสาทตาควายจะถูกยกขึ้นมาด้วยไหมครับในวันที่ 27 นี้
ก็ถือว่าอยู่ลักษณะนั้นก่อนครับลักษณะนั้นก่อนตามบุญธมเราก็อยู่อย่างนี้
ขอบคุณครับ
วันนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับท่านแม่ทัพโดยตรงนะคะอย่างวันศุกร์นี้จะมีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญนะคะประเด็นนี้ท่านแม่ทัพได้ติดตามเรื่องนี้
อ๋อเป็น เรื่องการเมืองเราก็ ทำหน้าที่ป้องกันชายแดนปกติ นั้นจะให้การเมืองเขาว่ากัน คงไม่มีผลครับข้าราชการประจำก็ทำงานปกติอยู่แล้วครับ
แม่ทัพตอบไปแล้วนะครับเรื่องนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มาที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ feedback เห็นแบบโหดกว่าจะออกมาสัมภาษณ์สื่อได้
ชื่นชม พี่น้องให้กำลังใจทหารนะครับ ผมคือตัวแทนของน้องทหาร นะครับแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้พวกเราได้ รักกันแบบนี้ ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ปีด้วยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
แล้วก็เป็น ผลของ น้องๆร่วมกัน ทุกส่วนนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่เสียสละชีพเพื่อชาติแล้วก็ผู้บาดเจ็บ พี่น้องประชาชนด้วยเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันอย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนรางวัลนั้นก็เป็นหน้าที่ขององค์กรที่เขาจะมอบก็ยินดีครับ ไม่มีปัญหาก็ยินดีครับยอมรับ
ครับขอบคุณพี่ๆสื่อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์คะรับมอบของเกษตร
แกบอกไม่ได้มาอยู่ ICU เก็บไม้เลย เอาไม้ออกเลย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของพลโทบุญสินภาคกลางนะครับ แม่ทัพ ภาคที่2นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ มาตรการในการตอบโต้ ทหารกัมพูชาที่ให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่าหาก มีการโจมตีเข้ามาก่อนเนี่ยให้กำลังพลเนี่ยสามารถตอบโต้ได้ทันทีนะครับ ตัวของท่านแม่ทัพเองก็บอกว่าก็ได้มีการให้มาตรการหรือนโยบายแก่กำลังพลไปจริงนะครับ แล้วก็มองว่าเรื่องของการต่อรองเนี่ยมันควรจะจบในที่เวที รวมถึงการแสดงความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของสถานการณ์ชายแดนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มันเท่ากับว่าสถานการณ์เนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของพื้นที่ชายแดนนะครับ ว่าตัวของทหารกัมพูชาเนี่ยจะ มีการยั่วยุหรือมีการกระทำการใด ๆ ที่อาจจะทำให้ทหารไทยหรือกำลังพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือไม่อย่างเช่น กรณีของทุ่นระเบิดที่มีการลักลอบเข้ามาวางไว้ในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทหรือพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ของชายแดนไทยนั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็จะเริ่มมีการยิงเตือนก่อนในระยะแรกนะครับ หลังจากนั้นเองก็จะมีการเพิ่ม มาตรการไปเรื่อยๆ ทั้งการกดดัน ทางการระหว่างประเทศนะครับ รวมถึงเรื่องของการ ดำเนินการในส่วนของมาตรการของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ นั่นคือการให้สัมภาษณ์ของท่านพลโทบุญสิงห์พาดกลางนะครับ แม่ทัพภาคที่2นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไร เราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับ ช่วงนี้ขอบคุณผู้ชมตามรับชมครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ The Reporter นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับ ผมกีทัศน์วิดาเดชขจรขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
น้ำท่วมไหมเนี่ย
คือคนถามว่า